สวัสดีครับ อยู่กับผมทีที วันนี้เล่นซิลวานนา เมื่อกี้เห็นธงชาติไทยนะ ไม่รู้ว่าเป็นคนไทยหรือเปล่า วันนี้เราจะเล่นเป็น support ครับ ไปเลนกลาง ผมเล่นเซิร์ฟยุโรป ไม่ค่อยได้เจอคนไทยหรอก แต่เมื่อกี้เป็นธงชาติไทยนะ ไม่แน่จะเป็นคนไทยก็ได้ ของเขาไม่มี fighter นะ ไม่มีตัวนักสู้ โอเคครับ พอขึ้นแรงสูงๆเนี่ย เขานิยมแย่ง buff กันนะ นี่เห็นไหม มันต้องบังครับ บังไม่ให้ฟังโก้ โอเคครับ ลานเซลอตบัง buff ได้อยู่ มาเดมาเดแทงเหรอ เราตัว damage นะ ของเขาเป็นคาริน่าตัวฟาร์มป่า ฟังโก้อีกแล้ว มันชอบแย่ง buff ฝั่งเขาไม่มีนักสู้แบบจริงจังนะ support ที่อยู่ในกลางก็เคลียร์เลนอย่างเงี้ย เคลียร์เลนแล้วก็ไปช่วยเพื่อน โอเค อ้าวตายอ่ะ สวยครับ สวย ลานเซลอตเล่นดีมาก อยู่กับทีมดีก็มีชัยกว่าครึ่งนะ เอาใครโดนวะ ตายนะ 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 สวยครับ double kill โอเค ulti มีแล้วครับ เลนบนโดนกด เลสลี่โดนกด เดี๋ยวเราไปช่วย สวยครับ เอ้าฮานาบิโอ้โห ตาย โทษโทษโทษ สองตัวไม่ไหวครับ สองตัว มันจะพยายามดึงให้ได้ฮะฟรังโก้ เป็น support ก็เหมือนแท้งนั่นแหละ ต้องเดินทั่ว map ต้องออกต้อง roam ครับเขาเรียก roam ไปเลนบนไปเลนกลางเลก็เลนล่าง เดี๋ยวไปช่วยกวินครับ อุ้ย สวยครับมาแล้วครับ ได้สักตัวไหม สวย อุ้ยจะตายถอยไปก่อนไม่ไหวไม่ไหว
Will defend the Moniyan Empire to the death.
มาไหมล่ะ กลับบ้านเราดีกว่า
The light shall be my sword.
ลังว่ะแหลก ลังใส่รถแหลก จอห์นสันมันออก emblem เวทนะ มันจะเป็นตัว damage แต่ผมว่าไม่เหมาะนะเอาจอห์นสันมาเป็น ยืน offlane นะ มันไม่ใช่ skill ต่อเนื่อง ตายครับ สวย
Launch attack! Turtle resurrecting soon.
เลนบนมีมาหาวะ เดี๋ยวเราเอาเลนเอาป้อมนี้ดีกว่า
For the people, I shall never back down. Request backup. Launch attack.
ได้นะ ไม่แตกเลยดีกว่า สวยครับ เอาไหมจะเอาอีกไหม โอเค อันติมาแล้วนะอันติโคตรไวโคตรไวอันติ <laughs> ตายครับ พาซ่าน่าจะไปเลนบนนะ บอกเพื่อนด้วย อ้าวตาย อันติรอครับ ถ้าล้างอีกแล้วอ่ะ ทำไมคุณเดาไว้ว่าฉลาง เป็นตัว support ก็ ต้องไปทุกเลนนะบอกเลย ผมว่าเอาซิลวานนามาเป็น support ได้ไม่เหมาะนะ
Light stands with us.
เอานักเวทโดยตรงเลยดีกว่า อย่างคากุระไอ้พวกนี้โหดกว่า คากุระฟาซ่า
Slain the turtle.
วาเลียพวกนี้เนี่ย ได้ไหมป้อม ไม่เอาดีกว่า พยายามอยู่ในป่าด้วยนะครับ อย่าให้เขาเห็นตัวเราสวยครับสตันไว้ก่อน ตายนะ สวย
Dear brother.
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
My faith
อันติพร้อมครับ
rock solid.
ผมเล็งตัวด้านหลังครับ เคเลยดีกว่า
Your team destroyed a turret. The light shall be my sword.
คนไทยสองคนเมื่อกี้ ที่ใช้ธงไทยน่าจะมาพร้อมกันนะ เพราะว่าฝั่งเราก็มี2ตัวเหมือนกันที่กด2ไอไมโนทอร์กับโกวินเวีย ฉลางอีกแล้วว่ะ อ้าวตาย สวยครับกวิน ผมตั้งใจใช้อันตีนะเพราะว่าฟาซ่าจะได้กดชาล้างไง พอมีชาล้างพอไม่มีชาล้างแล้วก็จะได้ฆ่าง่าย ใช้อันตีไม่ต้องเสียดายครับ ถ้าเรามีตัวจับเยอะไมโนทอร์ก็สตันได้ฮานาบิก็จับได้ แล้วก็กวินเวียก็จับได้ครับ
Ally has been slain.
ถ้าเรา ใช้อันติกับฟาซ่าตัวที่มีชาล้างนะ มันจะได้ชาล้างของเขาต้องรอคูลดาวน์ก่อนแล้วก็เพื่อนเราก็จะได้ฆ่า ครั้งต่อไปเขาก็จะไม่ได้ใช้ชาล้างไง
Warriors, show your teeth! Turtle resurrected.
โอเคครับใครมาวะฟรังโก้เหรอ
Initiate retreat.
ไม่เอาดีกว่าไม่มีตัว damage รอครับรอครับ
The light shall be my sword.
โอเคเต่า บอดเพื่อนด้วย ฟาซ่าครับฟาซ่า สวย อุ้ยเกือบตายว่ะ
Slain an enemy. Launch attack.
เกือบตาย skill 2ด้านหน้านะเมื่อกี้ <laughs> พลาด แต่ก็ฆ่าได้
Demons, you are doomed to
เลสลี่มันเอาชาล้างมาด้วย2ตัวชาล้างเลสลี่กับฟาซ่า
Request backup.
ฮานาบิเอาเตาอ่ะ
Request backup. Request backup. For the people, I shall never back down. An ally has slain the turtle. Launch attack.
สวยครับ <laughs> มันเอาทอได้
An enemy has been slain.
สวยเราได้2สวยได้3
For war. Launch attack. An enemy has been slain.
เรียบร้อย ตาย5เลยว่ะ
Destroy the turret has been slain.
ทีมอะไรครับเนี่ย เอ้าคนไทยนี่หว่า เดี๋ยวต้องบอกว่าโซโล คือต้องเข้าใจเว้ย เวลาไปโซโล่อะ ก็อาจจะเจอกับทีมดี เอ้าคลิปหมด บางทีบางครั้งก็เจอทีมดีก็ดี มีชัยกว่าครึ่ง ถ้าเจอทีมแย่ก็เป็นแบบนี้แหละ โซโล่ก็ต้องเข้าใจ กดโซโล่ครับ ต้องเข้าใจครับกดโซโล่ เจอทีมดีก็ดีไป
Is rock solid.
ถ้าเจอทีมแย่ก็ เป็นอย่างนี้แหละ <laughs> ต้องเข้าใจเว้ย การไปโซโล่เนี่ยมันวัดไม่ได้นะ ไม่เหมือนเป็นไปเป็นทีม ถ้าไปเป็นทีมแล้วก็ เราจะนัดกับเพื่อนได้ไง นัดกับเพื่อนเวลาจะเข้าก็บอกเพื่อนได้ เวลาโจมตีก็บอกเพื่อนได้
Shall be my sword.
เวลามีคนมาแย่งบัฟก็บอกเพื่อนได้ เป็นไงล่ะ ถ้าไปโซโล่ก็เจอแบบนี้แหละ บางครั้งก็เจอทีมดี บางครั้งก็เจอทีมแย่ ถ้าเจอทีมดีก็มีโอกาสชนะ แต่ถ้าเจอทีมแย่แล้วก็ อย่างที่เห็นนั่นแหละ สวย อ้าวหนีได้วะอันติแม่งเลย โอ้ยจะตายจะตายจะตาย สวยครับฮานาบิ ตันไปก่อน กลับดีกว่า
Mega kill. Your team destroyed.
ไม่ต้องตายสีแล้วไม่ต้อง สวยครับ เนี่ยไปโซโล่ต้องเข้าใจ บางครั้งก็เจอทีมดี บางครั้งก็เจอทีมแย่ แล้วเจอทีมดีก็สุดยอดบอกเลย ชนะแน่นอน ถ้าเจอทีมแย่ก็จะเป็นแบบนี้ไง เล่นมั่ว แต่ฝั่งเขาก็พลาดนะ ไม่เอา fighter มา เอาจอห์นสันมา ทั้งที่มีฟรังโกอยู่แล้ว น่าจะเอา fighter มานะ